คันนี้สูง 2 เมตรถ้วน ยาว 3 เมตร 20 กว้างเมตร 95 คันนี้ ทั้งความสูงทั้งความกว้างของตัวตู้นะครับ พอดีกับตัวหัวเก๋งแล้วก็พอดีกับตัวหมวกเลย ตัวนี้จะไม่ค่อยต้านลมนะฮะ ก็มีให้เลือกทั้งแบบเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะครับ ส่วนต่างของราคาเกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดาราคาต่างกัน 45,000 บาท
Are you ready?
สวัสดีครับ ผมเซลนพอีซูซุ พบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูรถคันนี้รถที่เตรียมการส่งมอบ NLR 130 รถบรรทุก 4 ล้อจัมโบ้นะครับ หรือว่ารถบรรทุกป้ายเขียววิ่งไม่ติดเวลาวิ่งได้ 24 ชั่วโมงเลย คันนี้ติดตั้งเป็นตู้ทึบนะครับ ความสูง 2 เมตรถ้วนยาว 3 เมตร 20 กว้างเมตร 95 โปรโมชั่นของรถคันนี้นะครับ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 59,000 ได้แบบคันนี้เลยสำหรับลูกค้าที่สนใจรถประเภทนี้นะครับ วิ่งงานวิ่งขนส่งรับจ้างต่างๆนะครับ วิ่งได้ 24 ชั่วโมงเลย ใครที่มีใบขับขี่เป็นรถส่วนบุคคลนะครับ ขับเกียร์ธรรมดาเป็นก็สามารถออกรถคันนี้ไปวิ่งงานไปวิ่งรับจ้าง หรือว่าใช้ในธุรกิจของท่านได้เลย แล้วก็ที่สำคัญรถรุ่นนี้ก็มีให้เลือกทั้งแบบเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ เบอร์โทรอยู่ในคลิปนี้เลย 0814676289 ก็จะมาถ่ายอัปเดตให้รับชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับรถบรรทุก 4 ล้อของ ISUZU ของเราก็มีส่งมอบอยู่เรื่อยๆ สังเกตง่ายๆ ตัวถ้าความสูง2 เมตรถ้วน เนี่ยตัวบังลมหัวเก๋งกับตัวความสูง บนสุดของตู้เนี่ยจะเสมอกันพอดีเลยคันนี้สูง 2 เมตรถ้วน ยาว 3 เมตร 20 กว้างเมตร 95 สเปคสวยๆแบบนี้ ข้อดีของตัวตู้ที่ต่อ ไม่ล้นมากนะครับ ก็จะมีผลในเรื่องของการต้านลม คันนี้ ทั้งความสูงทั้งความกว้างของตัวตู้นะครับ พอดีกับตัวหัวเก๋งแล้วก็พอดีกับตัวหมวกเลย ตัวนี้จะไม่ค่อยต้านลมนะฮะ เพราะว่ารถยิ่งสูง ยิ่งตัวถังใหญ่ก็จะมีส่วนที่จะต้องต้านลมค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพราะว่าเวลาเราขับขี่ในความเร็วสูงๆหรือว่าขึ้นใน ทางด่วน เนี่ยตัวตู้พวกนี้จะเป็นตัวต้านลมอย่างดีเลย ถ้าสมมุติเราต่อเกินไปเยอะ ตัวนี้ก็จะเป็นสเปคมาตรฐานเลย พอดีเป๊ะเลย นี่กว้างเมตร 95นี่นะครับ ก็จะพอดีกับตัวหัวเก๋งเลย ความสูง 2 เมตรถ้วน นี่ทางด้านหน้านี่ก็จะเสมอตัวบังลมหัวเก๋งพอดี นี่ตัวนี้ก็เหมาะกับการใช้งาน คล่องตัวมากๆเลย ขับขี่ก็สบายด้วย รถไม่ต้านลม ก็มีให้เลือกทั้งแบบเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็เลือกได้เลยนะครับว่าต้องการใช้งานแบบเกียร์ออโต้หรือว่าเกียร์ธรรมดาสำหรับเถ้าแก่หรือว่าผู้ประกอบการที่ต้องการเอาไปใช้เอาไปขับเองนะครับก็เลือกเป็นเกียร์ออโต้ส่วนต่างของราคาเกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดาราคาต่างกัน 45,000 บาท โปรโมชั่นใช้เงินออกรถเริ่มต้น 59,000 เหมือนกันเลย อยู่ที่ลูกค้าสะดวกหรือว่า ท่านจะ ใช้เงินดาวน์มากกว่านี้ก็ได้นะครับก็แล้วแต่งบประมาณของท่านเลยแต่โปรโมชั่นเราให้ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 59,000 บาท ตู้เปิดท้าย 2 บาน นี่ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เปิดท้ายเพื่อขนส่งสินค้าขนส่งชิ้นงานของท่านทางด้านท้ายอย่างเดียว นี่หรือว่าจะเลือกเปิด ด้านข้างด้วยก็ได้นะครับเรามีครบทุกแบบ เปิดด้านข้างด้วยเปิดรอบหรือว่าเปิดแบบไหนท่านดีไซน์มาเลย หรือว่าจะต้องการต่อตัวถังเป็นแบบตู้ทึบหรือว่าเป็นตัวกระบะคอกก็ได้นะฮะมีหมดเลย ท่านดีไซน์ท่าน request มาได้เลยเราทำให้ได้หมด มาตรฐานตรงนี้นะครับตู้แบบนี้ ล้อเดิมจากโรงงานยางเดิมจากโรงงาน ตัวนี้บรรทุกของได้ประมาณ2ตันถึง2ตันครึ่ง แต่ถ้าลูกค้าที่อยากจะโหลดน้ำหนักมากกว่านี้ถึง4ตัน5ตันก็ทำได้นะครับ เซ็ตช่วงล่างอีกนิดหน่อยนะครับได้5ตันเลยยังไงก็แจ้งมาได้เลย NLR 130 4ล้อป้ายเขียววิ่งไม่ติดเวลาหรือว่าวิ่งได้24ชั่วโมงนั่นเอง โอเค มาแนะนำนะครับเรามีการส่งมอบอยู่เรื่อยๆยังไงสนใจก็โทรได้เลย 0814676289 เบอร์โทรอยู่ในคลิป ID Line อยู่ด้านล่างคลิปนะครับติดต่อเซลล์นบได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณและสวัสดีครับผม